ค่ะ
ต้องขออนุญาตคุณหมอเลยครับว่าเอ๊ะผมได้ยินแต่เคยได้ยินแต่สปาตัวนวดผ่อนคลายบำรุงผิวพรรณด้วยการสปา เอ๊ะสปาดวงตามีด้วยมีจริงๆด้วยหรือครับคุณหมอฮะ
จริงๆก็เป็นการใช้คำให้มันเข้าใจง่ายอะนะคะ
ฮะ
แต่ว่าจริงๆของเชิงสปาดวงตาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเชิง cosmetic ขนาดนั้น
อื
เราก็จะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดมากกว่าเพื่อป้องกันแล้วก็รักษาโรคทางตาค่ะเพียงแต่ใช้คำว่าสปาเนี่ยอาจจะเห็นภาพแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้น
ม ครับ อืมเอ่อท้าท้าช่วยให้คุณหมออธิบายให้เห็นชัดมากขึ้นสปาตานี่คืออะไรอะครับ
หลักๆแล้วก็จะเป็นการทำความสะอาดค่ะโดยจะเน้นที่บริเวณเปลือกตา
อืม
อืม
ตัวโรคที่ช่วยช่วยมากๆเลยก็คือเรื่องของตาแห้งแล้วก็พวกต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันแล้วก็ตัวไรขนตาค่ะ
อื
อืม
ม เอ่อสองสองอย่างนี้จำเป็นจะต้องทำสปาตาเพราะอะไรครับคุณหมอ
พวกถ้าเกิดเป็นตัวไรขนตาเนี่ยค่ะบางทีเราก็จะเห็นเลยว่ามันมีพวกปลอกของตัวเชื้อตัวไรอะค่ะเกาะอยู่ที่ขนขนตาอันนี้ก็จะต้องใช้การขัดทำความสะอาดเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีความเหนียวในขณะที่อีกโรคที่กล่าวถึงก็คือเป็นภาวะตัวต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
อันนี้มันจะทำความสะอาดด้วยตัวเองค่อนข้างยากเพราะว่าตัวต่อมไขมันเปลือกตาเนี่ยจะอยู่แนวลึกด้านในหรือตัวขนตา
อืม ครับ
ต้องมีการประคบอุ่นเช็ดทำความสะอาดเปิดตัวปลายเปิดของต่อมแล้วก็ค่อยๆรีดไขมันออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาดซ้ำอีกทีอันนี้ค่ะจะเป็นขั้นตอนหลักของการทำสปาตาจุดประสงค์หลักก็พยายามทำให้ตัวนี้ค่ะดีขึ้น
อืม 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 อ๋ออ๋อทั้งสองทั้งสองอาการครับทั้งทั้งจากไรทั้งจากเอ่อเรื่องของไขมันอุดเนี่ยเอ่อมันเกิดได้ยังไงคุณหมอ
ตัวพวกนี้ค่ะปัจจัยเสี่ยงในปัจจุบันมันค่อนข้างเยอะเนาะ
อือฮึ
ถ้าพูดถึงตัวไรขนตาถามว่าเกิดจากอะไรเนี่ยค่ะเชื่อว่ามันเป็นตัวเชื้อโรคที่มีอยู่ตามผิวหนังในรูขุม
ครับ
ครับ
ขนตามใบหน้าแล้วก็บริเวณขนตาขนคิ้วอยู่แล้ว
อือฮึ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีปริมาณเยอะมากเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบมีปัญหาเรื่องอาการระคายเคืองหนังตาคันตามีขี้ตาเยอะซึ่งอาการมันจะเป็นหนักในช่วงเช้า
ครับ อืม ครับ
นี่พูดถึงตัวไรขนตานะคะ
ครับ
ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันนะคะถ้าถามหาสาเหตุเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง
อืม ครับ
อืม
อย่างหนึ่งก็คือสัมพันธ์กันกับตัวไรขนตาที่กล่าวไปตะกี้นี้เพราะว่ามันทำให้เกิดการอักเสบพอเกิดการอักเสบเนี่ยต่อมไขมันที่อยู่ที่บริเวณเปลือกตาเนี่ยก็จะอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสมก็แข็งตัวมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
หรือปัจจัยอื่นๆที่เราเจอบ่อยก็เช่นการใส่คอนแทคเลนส์ อ่าอันนี้เจอบ่อยมากๆเลยหรือว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เพราะว่าจะมีการอักเสบของบริเวณเปลือกตา
อืม
หรือว่าคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นละอองเยอะ เพราะว่าพวกฝุ่นละอองรวมถึงเครื่องสำอางแป้งที่เราทาบริเวณใบหน้าเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ก็สามารถมาอุดตันที่บริเวณขอบเปลือกตานี้ได้เช่นกัน
ครับ
อื
อืมมันก็มีมันก็มีสาเหตุที่ที่ไม่แตกต่างกันมากมายมันเกิดมาจากต้นเหตุเรื่องของความความสะอาดอย่างนี้ไหมครับคุณหมอความสกปรกไม่ใช่ความ
ม
จริงๆจริงๆไม่เชิงจะใช้คำว่าสกปรกก็พูดไม่ถูกต้องซะทีเดียวแต่ว่ามันก็มีส่วนบ้างนิดนึงนะคะ
สะอาดสิ อ๋อ อ๋อครับ
ครับ
คนส่วนใหญ่เนี่ยรักษาความสะอาดได้พอควรแล้วแหละแต่ว่าก็ยังเป็น
อืม อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่ดูมาเนี่ยการปัจจัยการเกิดตัวต่อมไขมันเปลือกตาเนี่ยค่ะบางอย่างมันก็เป็นปัจจัยที่เราคุมไม่ได้เช่นเป็นตามอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีด้วยเช่นกัน
ครับ อ๋อ อื
แต่
อืม
ม
ว่าการทำความสะอาดเนี่ยก็จะช่วยแน่นอน
อ่าอ่าฮะคือเราทำความสะอาดทั่วไปอาบน้ำล้างหน้าได้มีมีโฟมมีเอ่อเครื่องประทินผิวที่เราใช้ตามตามลักษณะของแต่ละคนใช้เนี่ยก็พอที่จะทำความสะอาดใบหน้าทำความสะอาดเอ่อรอบดวงตาเราได้พอสมควรแล้วล่ะแต่ว่ามันจะมีปัจจัยอื่นที่แทรกเข้ามาระหว่างนั้นทำให้อ่ะบางคนกรณีก็อาจจะเกิดกรณีแบบที่คุณหมอพูดพูดมาได้เนอะ
อันนี้ยังไม่พอนะคะเพราะว่าการทำความสะอาดพวกตามใบหน้านะคะมันจะไม่ถึงบริเวณที่เราต้องการ
อ๋อ อ๋อ
บริเวณที่เราต้องการนะคะมันอยู่ในเป็นแนวที่ลึกกว่าโคนขนตาเข้าไปอีก
อ่าฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นพวกล้างหน้าตามปกติใช้สบู่ใช้โฟมล้างหน้าเนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์พวกนี้เขาจะไม่ให้เข้าไปใกล้ดวงตา
อืม ดวงตาอ๋อครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะทำความสะอาดบริเวณนี้บางคนก็จะสคิปข้ามไปเลยเพราะว่ากลัวเข้าตาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ครับ
หรือบางคนเขาพยายามหน่อยเขาก็จะมีการเช็ดบริเวณโคน
อ๋อ
อืม
ขนตาซึ่ง ดีกว่าไม่เช็ด
ครับ
แล้วก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเช็ดทำความสะอาดรอบดวงตาโดยเฉพาะด้วยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ศึกษานะคะก็อาจจะยังไม่ได้ทำความสะอาดลึกถึงบริเวณรูเปิดของต่อมไขมัน
อืม
อืม แสแสดงว่าการสปาตานี้ก็ต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทำอย่างเดียวใช่ไหมครับคุณหมอ
ครับ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพทย์ทำนะคะบางที่ก็จะมีการเทรนคุณพยาบาลให้ช่วยเป็นผู้ช่วยของแพทย์อีกทีนึงแต่ส่วนใหญ่หลักๆแล้วก็จะเป็นแพทย์ทำค่ะ
อืม ครับ อื
อ๋อ
ม เอ่อวิธีการทำมัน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 เป็นยังไงบ้างมันน่ากลัวมันสบายหรือผ่อนคลายแบบชื่อไหมฮะคุณหมอพสปาขนาดนี้
ไม่ถึงขั้นต้องยอมรับว่าไม่ถึงขั้นผ่อนคลายมากนะคะเพราะว่ามันก็เป็นหัตถการบริเวณรอบดวงตาเนาะ
อ่า
ครับ
อ๋อ
ขั้นตอนที่ผ่อนคลายก็จะเป็นขั้นตอนการเช็ดทำความสะอาดนะคะที่จะค่อนข้างผ่อนคลายแต่ว่ามันก็จะมีขั้นตอนที่หลังจากนั้นเราก็ต้องไปประคบอุ่นอันนี้ก็ยังผ่อนคลายอยู่แต่หลังจาก
ครับ อือฮึ
อืม
ประคบอุ่นเสร็จขั้นตอนที่เป็นการรีดเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ถ้าทำที่โรงพยาบาลมันจะต้องใช้อุปกรณ์ในการรีดมีการใช้ยาชาก็อาจจะไม่ได้ผ่อนคลายมากนักไม่เหมือนเราทำสปาอย่างอื่นที่หลับไปเลยอะไรได้อย่างนั้นแต่ว่า
อืมครับครับ
อืม
โดยรวมหลังจากทำเนี่ยค่ะก็จะให้ความรู้สึกที่สบายตามากขึ้น
อื
อืมครับ
ม
เอ่อคุณหมอครับแล้วอย่างสปาตาเนี่ยมันมันทำได้ทุกคนไหมครับหรือว่ามีคนกลุ่มไหนแบบไม่ควรทำอะไรแบบนี้ไหมฮะ
กลุ่มที่ไม่ควรทำก็คือกลุ่มที่มีแผลที่กระจกตาหรือว่าเพิ่งผ่าตัดตามา
อืม
พูดง่ายๆว่ากลุ่มที่ห้ามโดนน้ำนะคะเพราะว่าเวลาที่เราทำเนี่ยมันก็อาจจะมีการใช้เครื่องมือมีการรีดเค้นเอาไขมันซึ่งบางทีมันข้นมากๆอาจจะมีเชื้อโรคปะปนออกมาได้เพราะ
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นผิวดวงตาที่เป็นแผล
ครับ
อยู่หรือว่าตาที่เพิ่งผ่านการผ่าตัดต้องการความสะอาดเนี่ยค่ะก็อาจจะควรงดเว้นไว้ก่อนรวมถึงคนที่มีโรคทางตาบางอย่างที่แบบห้ามต้องห้ามเป็นพิเศษเช่นมีความแข็งแรงของตาไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ
อืม
อืม
ต้องระวังเป็นกรณีพิเศษ
อืม ครับ
อืม
คุณหมอแล้วอย่างระยะเวลาสมมติในหนึ่งปีอะไรเงี้ยฮะเราเราควรต้องทำสปาตาสักประมาณกี่ครั้งดีครับหรือว่ามีเหตุอะไรถึงถึงที่เราจำเป็นจะต้องทำครับคุณหมอ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าภาวะตาแห้งค่อนข้าง ไม่รุนแรงก็คือไม่ค่อยมีอาการเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
อาจจะเบื้องต้นอาจจะเป็นการแนะนำให้คนไข้ประคบอุ่นทำความสะอาดด้วยตนเองถ้าตรวจเจอว่ามีภาวะที่สมควรเช่นต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันซึ่งมันก็จะแบ่งตามความรุนแรงไปอีก
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่มีอาการเช่นกลุ่มที่มีตาแห้งจนกระทั่งเป็นแผลกระจกตาก็คือเป็นตาแห้งรุนแรงเราใช้น้ำตาเทียมเสริมในระดับที่เหมาะสมแล้วก็ยังไม่ดี
ครับ
อืม
ขึ้นอันนี้ค่ะต้องมาแก้กันพยายามแก้ต้นเหตุกันให้มากขึ้นพยายามช่วยทุกทางอันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งที่เหมาะสมก็ต้องขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มที่เป็นตากุ้งยิงบ่อยๆค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
อ๋อ
อ่าเป็นเป็นตรงนี้เป็นตรงนั้นต่อหรือเป็นพร้อมกันสองสามจุดอันนี้ค่ะมันต้องพยายามมากกว่าคนทั่วไปและในการที่จะคลีนเอาต้นเหตุออก
ครับ
ก็ขึ้นกับความรุนแรงส่วนใหญ่ที่คนไข้สามารถมาได้เนี่ยก็จะประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งในกลุ่มที่เป็นปานกลางนะคะ
อืม
ครับ
ถ้ากลุ่มที่รุนแรงก็อาจจะต้องถี่กว่านั้น
อืมมีคุณผู้ฟังถามมาพอดีเลย
อืม
ชอบเป็นตากุ้งยิงการทำสปาตาช่วยได้ไหมอือ
ช่วยได้ถ้าเกิดว่าตอนนั้นไม่มีการติดเชื้อ
ครับ
ถ้ามีการติดเชื้อค่ะต้องรักษาเรื่องของเชื้อโรครักษาให้การติดเชื้อหมดออกไปก่อน
อืม อืม อ
อื
ื
ม
ม
จะช่วยมากๆตอนที่ตากุ้งยิงเพิ่งจะเริ่มเลยอะค่ะบางทีเราก็ได้ยินว่าเป็นตากุ้งยิงเนาะให้ประคบอุ่น
ครับ
ทำความสะอาดขอบเปลือกตาอันนี้จะช่วยในกรณีที่เริ่มต้นแต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นเยอะจนโอ้โหมีตุ่มหนองอะไรแล้วอันก็ต้องรักษาการติดเชื้อให้หายก่อน
อืม อ
อื
ื
ม
ม
อ๋อนี่มีมีคุณผู้ฟังถามคำถามที่ผมเพิ่งเพิ่งถามคุณหมอไปเมื่อสักครู่เลยว่าทำได้บ่อยแค่ไหนครับควรเว้นระยะนานขนาดไหนก็เมื่อกี้
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ มีการแนะนำให้ทำเช้าเย็นเลยด้วยซ้ำ
อื
เนาะ
อ๋อ
ม
แต่ว่าอันนี้จะต้องเป็นเหมือนทำที่บ้านนะคะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าคนเราไม่สามารถแบบมาทำเช้าเย็นที่โรงพยาบาลได้
อืมอืม
ข้อดีของการทำที่โรงพยาบาลเนี่ยคือมันทำได้เต็มที่กว่า
อืม อืม
อุปกรณ์พร้อมกว่าการรีดอะไรเงี้ยไขมันออกเห็นๆแต่ว่าถ้าทำที่บ้านเนี่ยค่ะก็คือเหมาะกับคนที่เป็นบ่อยๆแล้วก็จะมีการสอนว่าจริงๆกลับไปบ้านคุณต้องทำอะไรบ้างที่อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยก็ไม่
อ๋อ อ่าใช่ อ่า
อืม
ต้องคาดหวังว่ามันจะออกเยอะเหมือนทำที่โรงพยาบาลแต่ว่าเป็นการกระตุ้นไปในตัวเนาะก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรอันนี้ค่ะแต่เขาแนะนำให้ทำเช้าเย็นเลยซึ่งมันจะค่อนข้างกินเวลา
อืม อืม
แล้วคนไข้บางคนทำไม่ถูกอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพก็อาจจะไม่เข้าที่โรงพยาบาล
ครับอืมความเชี่ยวชาญความถนัดหรือว่าจุดที่อ่าจะต้องดูแลเป็นพิเศษนี่เอ่อคนที่ทำบ่อยๆอย่างแพทย์อย่างพยาบาลเองน่าจะน่าจะลงลึกได้มากกว่านะคุณหมอ
อืมครับ
ค่ะ
อืมฮึ
ครับ
ครับ
อ่าอ่าคุณหมอครับมีคุณผู้ฟังถามว่าไอ้วิธีการทำสปาตาเนี่ยมีทุกโรงพยาบาลหรือเปล่าครับ
อืม
หลักๆแล้วจริงๆเนี่ยการทำสปาตามันไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือเยอะอะไรแต่
อ๋อครับ
อืม
ถ้าอยากทำให้ได้ประสิทธิภาพจริงๆตรงตามงานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะต้องมีเครื่องให้ความร้อนเครื่องประคบมีตัว
ครับ
อืม
อุปกรณ์สำหรับเช็ดทำความสะอาดตาโดยตรงหรือว่ามีทีมที่มีการเทรนมา
ครับ
ก็อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นโรงพยาบาลที่มีแผนกจักษุเนาะแล้วก็อาจจะต้องมีคนที่เตรียมการด้านนี้เป็นพิเศษนิดนึงค่ะ
อ๋อ อ่า
อืม
ไม่แน่ใจว่าจะมีทุกโรงพยาบาลไหมแต่คิดว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลที่มีขนาดใหญ่พอแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของตาแห้งก็มักจะมี
อืม อ
อื
ื
ม
ม
ครับ
ก็เกือบเกือบเอ่อที่มีแผนกจักษุนี่ก็สอบถามได้นะคุณหมอเนาะ
ค่ะลองสอบถามดูได้นะคะแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นหัตถการที่ใช้เวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการเตรียมการนิดนึงเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้มี
ครับ อื ม
provide ให้ทุกโรงพยาบาลแต่อาจจะให้คำแนะนำเบื้องต้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อฮะ
อ่าคุณหมอครับแล้วอย่างสาเหตุอย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าสมมุติตาแห้งเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะมาทำสปาตาอันนี้ถ้าก่อนที่จะมาทำสปาตาเรามีวิธีดูแลตัวเองยังไงก่อนได้บ้างครับคุณหมอ
กรณีที่เป็นน้อยบางทีเราจัดการจากสภาพแวดล้อมก่อนได้เลยคือบางคนเนี่ยค่ะ
อืม
เป็นจากสภาพแวดล้อมก็คือว่ามีการกระพริบตาไม่เหมาะสม
ครับ
ก็คือกระพริบตาน้อยเกินไป
อืม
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 บางคนทำงานคอมเนี่ยค่ะมีการกระพริบตาที่ต่ำกว่าปกติก็คือกระพริบตาแค่ครึ่งตาแล้วก็ลืมตาเลย
อืม
ครับ
ตัวมองไม่ชัดกำลังเพ่งสมาธิอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
หรืออยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีลมเข้าตา
ครับ
เช่นเปิดแอร์ไว้เป่าหน้าตอนขับรถเป็นต้นหรือใส่หน้ากากเนี่ยค่ะแต่หน้ากากไม่แน่นหน้าดีก็คือมี
อืม
อืม
ลมเป่าตีขึ้นหน้า
อื
อัน
อืม
ม
นี้เป็นง่ายๆเลยที่เราจัดการได้ก่อน
ครับ
เนาะอันต่อไปก็คือถ้าเกิดมีอาการตาแห้งเล็กน้อยระคายเคืองตาเล็กน้อยหรือมีอะไรเข้าตาเนี่ยง่ายสุดคือการใช้น้ำตาเทียมเสริม
ครับ
เพราะว่าค่อนข้างปลอดภัย
อืม
นะคะสามารถหาซื้อได้ทั่วไปอันนี้หมอถือว่ามันเป็นตัวเสริมเหมือนการให้ความชุ่มชื้นที่ไม่ใช่การใช้ยาอันตรายอะไรสามารถลองใช้ก่อนได้
ครับ
และถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยค่ะก็แนะนำให้มาตรวจเพราะบางทีเราคิดว่าเป็นตาแห้งธรรมดาแต่ว่ามันมีอย่างอื่นซ่อนอยู่
อืม อืม
อืม
เอ่อพอทำไปแล้วเนี่ยครับพอทำไปแล้วเนี่ยเอ่อดวงตาที่เคยมีปัญหาหรือว่าเอ่อจากอาการอะไรก็แล้วแต่ที่ที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยมันจะหายไปเลยไหมหรือว่าเราก็ต้องต้องดูแลดวงตาเอ่อหลังจากนั้นอีกเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้กลับไปวงจรเดิมอีกครับคุณหมอ
ขึ้นอยู่กับความรุนแรงนะคะ
อ่า
กรณีที่เป็นแล้วรุนแรงไม่เยอะมีต้นเหตุชัดเจนนะคะมันก็สามารถทำแค่ไม่นานเห็นผลแล้วก็ขึ้นอยู่กับวินัยของคนไข้ด้วยอย่างที่บอกว่าความถี่ในการมาทำที่โรงพยาบาลนะคะมันได้ประสิทธิภาพดีก็จริงแต่ว่าเราไม่อาจจะไม่สามารถทำเช้าทีเย็นทีได้ตามที่แนะนำเพราะฉะนั้นเราจะมีการสอนคนไข้เทรนให้คนไข้ไปทำที่บ้านเพิ่มเติมบ้าง
ครับ อืม อืม อื
เพราะฉะนั้น
อืม
ม
มันก็มีปัจจัยสองด้านเนาะความรุนแรงของโรคแล้วก็ความสม่ำเสมอของคนไข้
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้เวลาค่ะบางทีมันนอกจากทำสปาตาอาจจะต้องมีการให้ยากินเพื่อลดการอักเสบต้องมีการให้ยาหยอดเพิ่มเติมตัวอื่นด้วย
อืม
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วหายแต่ทำครั้งเดียวเห็นผลได้ไหมได้คนไข้เกินครึ่งก็ทำครั้งเดียวเห็นผลนะคะ
อืม อืม
ครับ
อืมเยอะไหมครับที่เข้าไปรับการทำสปาดวงตา
อ๋อ
แบบนี้ครับคุณหมอ
ก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆในที่นี้ก็คือคนไข้เนี่ยอาจจะไม่ได้เดินมาแล้วบอกว่าอาจจะ
อืม
อ่าอ่า
ขอทำสปาตานะแต่เป็นคนไข้ที่มาด้วยปัญหาของตาแห้งหรือตา
ฮะ อ๋อ
อ๋อ
กุ้งยิงที่เราเห็นว่าจำเป็นต้องทำคือในคนที่เป็นน้อยเนี่ยเราอาจจะแค่แนะนำให้คนไข้ทำเองที่บ้านได้หรืออาจจะใช้แค่น้ำตาเทียมได้ในคนที่เป็นน้อยนะคะ
อืม ครับ อืม
แต่ว่าในคนที่เป็นเยอะขึ้นเนี่ยก็จำเป็นต้องลงลึกถึงการรักษามากขึ้นเข้าถึงต้นเหตุของโรคมากขึ้น
อืม
อื
เสียเวลาในการทำมากขึ้นเพื่อให้ได้ประโยชน์ในการรักษาที่คุ้มขึ้น
ม
อืมครับ
อืม
คุณหมอครับแล้วอย่างบางคนที่อาจจะไปเห็นวิธีอะไรก็แล้วแต่ในในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วลอง
อืม
ไปทำสปาตาเองเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดทำไม่ถูกวิธีมันจะมีผลเสียยังไงไหมครับคุณหมอ
อืมครับ
ที่เจอบ่อยที่สุดก็คือมีการใช้ตัว ที่เจอ ขอโทษนะคะ
มีน้องๆอยู่ไม่เป็นไรครับน้อง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ที่เจอบ่อยที่สุดก็คือมีการใช้ตัว cotton bud
ๆครับ
เช็ดทำความสะอาดตา
อ่า
อ๋อ
แล้วมันมีการทิ่มตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมือไม่นิ่งเนาะพยายามจะเช็ดขอบเปลือกตาให้สะอาดค่ะแต่ว่ามันทำไม่ได้
อ๋อ ฮะ
อืม
เพราะว่าเราไม่ไม่ได้เทรนมาก่อนไม่ได้ตั้งต้นมาก่อนเนี้ยแล้วก็เลยทำให้มีการทิ่มตาแต่ว่าพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะก็จะเป็นการบาดเจ็บผิวเล็กน้อย
อื
อืม
ไม่ได้เป็นรุนแรง
ม
ครับ อาจารย์แล้วอย่างบางคนเขาอาจจะไปใช้เหมือนน้ำยาล้างตาที่ที่เห็นสมัยเด็กๆที่มันจะมีเหมือนเหมือนภาชนะรูปกรวยที่แบบเอาตาเข้าไปแล้วก็ล้างตาแบบนั้น อันนั้นมันจะเป็นอันตรายอะไรไหมครับ
อืม
เท่าที่รู้นะคะตัวน้ำยาล้างตาเนี่ย
อืม
สารองค์ประกอบอะไรนะคะน่าจะไม่ได้เป็นอันตรายแต่ความเหมาะสมในการใช้งานเนี่ยค่ะอาจจะเหมาะสมกรณีที่มีสารเคมีเข้าตา
อืม
อื
คือถ้า
ม
อืม
แค่ตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นใช้ตาเป็นใช้น้ำตาเทียมเนี่ยน่าจะเหมาะสมกว่า
ครับ
อืม
หรือว่ากรณีที่ถ้าเกิดว่ามีสารเคมีเข้าตาจริงๆเนี่ยค่ะเราไม่จำเป็นต้องไปขวนขวายหาน้ำยาล้างตา
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ทางการแพทย์เราจะเป็นน้ำเกลือน้ำเกลือสะอาดที่ใช้ทำความสะอาดแผลเนี่ยค่ะ
อืม
หรือถ้าเกิดเป็นภาวะแบบฉุกเฉินรีบด่วนเข้าตาเยอะจริงๆเนี่ยใช้น้ำอะไรก็ได้รีบล้างสาร
อื
ที่รุนแรงนั้นออกก่อนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีที่ใช้ชัดเจนนะคะแต่
ม
อ๋อครับ
เชื่อว่าก็มีวางขายทั่วไปองค์ประกอบก็น่าจะไม่ได้เป็นปัญหา
อื
อื
ม
ครับ
แต่ไม่เหมาะสมสำหรับการรักษาโรคตาแห้งนะคะ
ครับ
อ๋อครับคุณหมอครับอย่างที่คุณหมอบอกว่าบางทีถ้าสมมุติมีคนไข้เนี่ยไปสปาตาแล้วทางคุณหมอเองก็อาจจะแนะนำว่าให้กลับมาทำเองเช้าเย็นอะไรเงี้ยถ้าเกิดคนแบบว่าเหมือนเหมือนเราเวลารู้สึกว่าอุ๊ยตรงนี้มันสกปรกเราก็
ค่ะ
อืม
เหมือนไปจับแบบว่าโอ้โหล้างใหญ่เลยคราวนี้ล้างแบบสามชั่วโมงทีสองชั่วโมงทีถ้าล้างบ่อยขนาดนั้นมันจะมีผลเสียไหมครับคุณหมอ
<chuckles> ครับ
มีผลเสียแน่นอนค่ะ
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าหนึ่งถ้าล้างสามสี่ชั่วโมงอันนี้ไม่ใช่ละเพราะว่า
อืม
<chuckles>
การทำสปาตาที่จริงเนี่ยมันใช้เวลาก็คงจะประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่เกินรวมประคบอุ่น
<chuckles> ครับ
อืม
อ๋อครับ
นะคะอย่างมากนะคะเพราะว่าประคบอุ่นที่เขาแนะนำจริงๆก็สิบถึงสิบห้านาทีจากนั้นขั้นตอนการนวดการเช็ดเนี่ยค่ะมันยิ่งกินเวลาน้อยลง
อืมครับ อื
อืมครับ
ถ้าล้างสามสี่ชั่วโมงเนี่ยไม่ใช่แน่ๆนะคะ
ม
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆการไปจับมันบ่อยๆโดยที่ไม่ใช่การใช้การเช็ดหรือใช้น้ำยาที่ถูกต้องเนี่ยค่ะอาจจะเป็นการนำหรือพาเชื้อโรคเข้าไปด้วยซ้ำ
อืม
อื
อืม
ม
อืม
ครับอ๋อเอ่อเอ่อคุณหมอครับมีคุณผู้ฟังถามว่าแล้วอย่างอย่างการไปสปาตาที่โรงพยาบาลเนี่ยอันนี้ค่าใช้จ่ายสูงไหมครับ
ครับ
ต้องแล้วแต่ที่แต่ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ
อืมครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นฐานทั่วไปเนี่ยก็จะเขาจะพยายามจัดไว้ไม่ให้อยู่ในเกณฑ์ที่มันผิดปกติมากก็จะอยู่ในเกณฑ์ทั่วไปเหมือนการตรวจเป็นครั้งคราวที่มีหัตถการร่วมด้วยเล็กน้อยค่ะ
อ๋อ
อืมก็อาจจะมีนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมตามความอาการของของของที่เป็นด้วย
ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดคนไข้สามารถประคบอุ่นด้วยตัวเองได้ดีนะคะก็อาจจะอ่าไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องประคบของโรงพยาบาลอันนี้บวกลบแล้วแต่ความสามารถของคนไข้หรือว่าถ้าบางคนไข้บางคนเขาเป็นบ่อยเขามีเครื่องประคบอุ่นที่บ้านนะคะอันนี้ก็อาจจะตัดในส่วนนี้ไป
อ่าฮะ อืม อืม ครับ อืม อืม
แต่ขั้นตอนที่สำคัญจริงๆที่ยังต้องอาศัยหัตถการเพิ่มเติมเช่นของการรีดเปลือกตาการเช็ดนะคะก็ยัง
ครับ
อืม
จำเป็นต้องทำอยู่
ครับ
อืม
อาจจะตัดบางส่วนได้เพื่อความ safe ในแต่ละคนหรือว่าบางคนมี condition ที่เขาทำได้เองบางส่วนเราอาจจะทำเสริมในส่วนที่เขาทำเองไม่ได้แค่นั้นเอง
ครับ
อืม
มีบ้างไหมครับคุณหมอที่แบบมาทำแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วเกิดติดใจแบบแม้จะไม่มีแบบอาการแต่ก็หาเรื่องมาทำมีบ้างไหม <chuckles>
ส่วนใหญ่อะนะคะจะเป็นไปในขาที่ดีขึ้น
เอ
แล้ว
อืม
อ
ก็มาทำอยู่เรื่อยๆที่มีคนไข้คนหนึ่งก็คือมีคนที่เขาแบบสามารถช่วยประคบด้วยตัวเองได้ทั้งเช้าทั้งเย็นทำที่บ้านซื้อเครื่องประคบมาเลยค่ะก็จากที่เป็นแย่ๆเลยก็คือดีขึ้นจนเกือบหายอันนี้มันแล้วแต่ความ
อ๋อ ครับ อืม อืม
ร่วมมือของคนไข้ด้วยแต่ว่า
อื ม
อืม
คนที่เป็นจนทำจนหายเลยแต่ยังกลับมาทำเรื่อยๆเนี่ยค่ะมีบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วส่วนใหญ่ถ้าหายดีแล้วค่ะเราก็จะแนะนำคนไข้ว่าสามารถทำด้วยตนเองได้เพราะถ้าคนไข้สามารถทำจนหายได้เนี่ยเพราะเขามีความสามารถในการจัดการตัวเองค่อน
ครับ
อ๋อ
ข้างสูง
ครับ
อืม
อาการไหนที่ที่ที่มาเข้าสู่กระบวนการทำสปาตามากที่สุดจ้องคอมไหมครับยุคนี้เห็นเห็นเห็นเป็นกันเยอะแล้วก็ใช้เรื่องของคอมพิวเตอร์กันเยอะใช่ไหมฮะ
ตาแห้ง ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะเรื่องของตาแห้งมาเยอะที่สุดทีนี้พอตาแห้งเนี่ยถามว่าสัดส่วนของโรคตาแห้งเป็นจากต่อมไขมันอุดตันเปลือกตาอุดตันที่บอกอย่างเดียวเลยไหมจริงๆแล้วไม่ใช่แต่เกินครึ่ง
อืม อืม
คือมันจะมีส่วนน้อยของตาแห้งที่เกิดจากการใช้งานไม่เหมาะสม
อืม อืมครับ
อันนี้เป็นตัวเสริมแล้วกันอย่าใช้คำว่าส่วนน้อยแต่ปัจจัยหลักของตาแห้งมันก็มีสร้างน้อยก็คือน้ำตาสร้างน้อยกับทำลายมากก็คือน้ำตาระเหยหรือว่าคุณภาพของฟิล์มน้ำตาไม่คงตัว
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ค่ะมันเป็นสัดส่วนที่เกี่ยวข้องเต็มๆเลยกับเรื่องของความไขมันเปลือกตาอุดตันซึ่งเจอเยอะ
อืม
ก็มักจะเจอเยอะในวัยทำงานหรือว่าคนสูงอายุด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะพวกนี้มันถ้าตรวจสักสิบคนนะคะก็อาจจะเจอสักเก้าคน
อืม
อื
อ๋อครับ
ม
เพียงแต่ว่าจะเป็นเยอะจนถึงขั้นมีอาการหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
อืมครับอ่าคุณหมอครับมีมีคุณผู้ฟังถามมาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างเนี้ยเวลาการสปาครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหนคะ
ส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
อืม
อ๋อครับ
ก็คือจะมีขั้นตอนการเช็ดทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนเป็นการคลีนพวกคราบที่อาจจะอุดตันตรงขอบเปลือกตาออกจากนั้นก็เข้าสู่การประคบอุ่นซึ่งจะใช้อุณหภูมิประมาณสี่สิบองศาค่ะนานประมาณ
อืม
สิบถึงสิบห้า นาที
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็ค่อยเป็นการหยอดยาชาแล้วก็รีดเอาไขมันออกจากต่อมไขมันเปลือกตา
อืม
แล้วค่อยคลีนอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะเสร็จขั้นตอนกรณีที่ไม่มีตัวไรนะคะถ้ามีตัวไรเราก็จะเพิ่มการขัดทำความสะอาดโคนขนตาด้วยน้ำยาที่ฆ่าตัวไรได้อีกอันหนึ่ง
อืม ครับ
ครับ
อืมครับอ่าคุณหมอครับมีคุณผู้ฟังบอกว่า แล้วแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะทำให้ตาเราสบายหรืออะไรแบบเนี้ยให้ใช้วิธีคลึงบริเวณขอบตาหรือว่าดวงตาเบาๆได้ไหมอันนี้อันนี้ได้ไหมครับคุณหมอ
อืม ครับ
คลึงเบาๆอันนี้บอกยากทีเดียวค่ะเพราะถ้าไม่เห็นเนี่ยเวลาคนไข้เขาบอกว่าเขาทำท่าอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะบอกเขาว่าให้ลองทำให้ดูแล้วเราก็จะบอกว่าเอออันนี้น่าจะไม่อันตรายอันนี้น่าจะมี
อืม
อืม
ปัญหานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คือการกดนวดโดยโดยแรงเพราะว่ามันอาจ
ครับ
อืม
จะเป็นการเพิ่มความดันลูกตา
อืม
อืม
ทำให้เกิดเรื่องของต้อหินได้ในคนที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วหรือคนที่เป็นโรคอยู่แล้วนะคะอันนี้ทำให้แย่ลงได้เพราะว่าเราตั้งใจว่ามันอาจจะต้องทำต่อเนื่องเพราะฉะนั้นจริงๆเวลาจะทำพวกนี้ค่ะส่วนใหญ่แล้วจะสอนคนไข้คนต่อคนเป็นรายบุคคลเลยเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันและยังต้องมีการเทสย้ำว่าคนไข้สามารถทำได้ถูกต้อง
ครับอ๋อ ครับ อ่า ครับ
ทีนี้การกดนวดด้วยตนเองค่ะจริงๆถ้าเกิดเป็นการใช้แค่ คัตเติ้ลบัดสะอาดใช้น้ำยาล้างตาโดยเฉพาะเช็ดตรงบริเวณขอบเปลือกตาค่ะจริงๆแล้วสามารถทำด้วยตนเองได้แต่ว่าต้องระวังไม่ให้ทิ่มตา
อืม
และสำคัญเพราะบางคนมือไม่นิ่งเนาะเคย
อ๋อ
ครับ
เจออยู่เรื่อยๆอะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องบอกคนไข้ว่าถ้ามือไม่นิ่งทำเองไม่ได้จริงๆเนี่ยเช็ดภายนอกก็ดีกว่าไม่ได้เช็ด
อื
อ
มคืรับอ่างั้นปิดท้ายด้วยกันให้ขอให้คุณหมอช่วยแนะนำการดูแลดวงตา
ม
ของเราเราท่านๆกันหน่อยฮะวิธีแบบไหนดีมีเทคนิคแบบไหนที่พอจะทำได้ในในในแต่ละวันได้บ้างครับคุณหมอครับ
อันแรกเลยก็คือหมั่น บำรุงรักษาค่ะเพราะเราอยากให้ดวงตาอยู่กับเราไปนานๆเราใช้งานต่อเนื่องทุกวันนี้ถ้าเราไม่มีการบำรุงดูแลรักษาเลยเนี่ยค่ะมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดการเสื่อมบำรุงรักษาในที่นี้ก็คือหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง
อืม อืม
ปัจจัยเสี่ยงก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องตาแห้งที่เราพูดถึง topic ของวันนี้ก็คือหลีกเลี่ยงสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม
ครับ
พักการใช้งานเป็นระยะที่เขาแนะนำว่า
ฮะ
ยี่สิบ นาทีต้องมีการพักสายตา ยี่สิบ วินาทีมองไปไกลๆกระพริบตาให้เต็มที่เป็นต้นนะหรือว่าในคนที่เริ่มมีอาการตาแห้งแล้วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องมีการใช้น้ำตาเทียมเสริม
อืม ครับ อืม ครับ
ปัจจัยอื่นๆในการดูแลดวงตาเนี่ยคือนอกจากเรื่องตาแห้งที่เราพูดถึงกันนะคะมันยังมีโรคอื่นๆอีกเยอะเลย
อืม อืม อืมครับ
ที่จำเป็นจริงๆก็คือต้องมีการตรวจสุขภาพตาค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำว่าต้องตรวจอย่างน้อยปีละครั้ง
อืม
เพื่อเป็นการคัดกรองความเสี่ยงหรือว่าโรคอื่นๆที่อาจจะยังไม่มีอาการ
อืม ครับ อืมก็มีเทคนิควิธีการที่สามารถที่จะปฏิบัติตัวในการดูแลดวงตาให้อยู่กับเรานานๆนะคุณหมอเนาะ
อืม
ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะโอ้มีมีคุณผู้ฟังเอ่อถามมาโอ้ถ้าไปที่โรงพยาบาลนี้จะได้จะได้พบกับแพทย์จะได้พบกับคุณหมอหรือเปล่าเออ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้พบนะคะเพราะว่าเป็นเวลาทำการปกติที่เราลงตารางกันไว้อะค่ะสามารถเลือกดูตามตารางได้ก็จะเป็นเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์
เอ่อ อืม
เก้าโมงถึงห้าโมงหรือว่าเป็นวันอาทิตย์ในบางสัปดาห์ค่ะ
อืม
อ่า
อ๋อครับ
นะครับอ่ะนะครับก็มีคุณผู้ฟังสนใจหลายๆท่านเลยนะครับคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของสปาตาวันนี้ก็ได้รับความคำแนะนำแล้วก็ผมได้รู้จักกับสปาตามากขึ้น
อา
นะฮะก็น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างอาชีพอย่างอย่างนักข่าวอย่างเราครับคุณหมอการจ้องมือถือปัจจุบันนี้จ้องมากกว่า อะไร อื่นๆอีกนะคือต้องทำงานผ่านมือถือแล้วอะ
มันหลีกเลี่ยงยากจริง
อืมนะฮะ
คือในยุคนี้นะคะมันแบบเกิดเรื่องแบบเอ่อตาแห้งที่สัมพันธ์กับการใช้หน้าจอขึ้นมาเป็นบัญญัติศัพท์โดยเฉพาะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการใช้สายตาที่เปลี่ยนไป
ครับ อืม
แล้วก็ไหนจะฝุ่นละอองอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นสภาพแวดล้อมแล้วก็การใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับตาม
อืม
ดูแลรักษาให้ดีขึ้น
อืม เออบางครั้งเราก็รู้สึกล้าบางรู้รู้สึกเคืองในลูกตาของเราดวงตาของเราเหมือนกันก็ก็จะพยายามพักผ่อนแล้วก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำแล้วกันนะ
อา
ค่ะไม่ขยี้ตาค่ะดีที่สุด
<laughs>
ครับอาวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณหมอครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ